ซื้อลูกหมูมาตัวสี่โลเนี่ยเลี้ยงจนกระทั่งร้อยสามสี่สิบโลอ่ะได้ขายโลละแค่หกสิบบาท
อืม ร้อย ถัวเฉลี่ยแล้วได้แปดร้อย
หลักๆสินค้าที่พุ่งสูงขึ้น มาจากผู้ค้าฉวยโอกาสขึ้นราคานะฮะพาณิชย์ก็เข้าไปทำการตรวจสอบและทำการจับกุมบางรายค้าไข่สูงเกินราคาพอมีการตรวจสอบให้สอบถามว่าทำไมไข่แพงขึ้นใครขายคุณแพงปรากฏว่า เขาตอบไม่ได้นั่งร้องไห้อย่างเดียว สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของการเมืองนะครับเป็นจังหวะการเมืองเพื่อใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจและทำทีมาแสดงความคิดเห็นว่ารู้วิธีในการแก้ไขปัญหาหมูแพงสินค้าแพงเพื่อหวังให้พาเขากลับบ้านสิ่งเหล่านี้เรียกว่ากลยุทธ์ทางการเมืองการปก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสินค้าราคาแพงหมูราคาแพงตอนนี้โป๊ะแตกเรียบร้อย บังเอิญฟลุกเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับปรากฏว่าเป็นเรื่องของเจตนาในการปั่นราคาหมูจนส่งผลทำให้สินค้าอื่นๆแพงตามมา
ขึ้นอยู่กับภาวะตลาดแล้วมันเกี่ยวกับเราไหมเนี่ยตลาดอ่ะชาวบ้านคนกินผู้บริโภคหมูอ่ะร้องกันเนาะร้องกันเสียงจ้าละวันหมูแพงหมูแพงซื้อกินไม่ไหวโน่นนี่นั่นหนูคนเลี้ยงหนูเลี้ยงห้าเดือนเต็มหนูได้โลละหกสิบบาทส่วนอีกร้อยกว่าบาทอ่ะหมูสองร้อยยี่หนูได้หกสิบบาทอีกร้อยหกสิบบาทมันไปเพิ่มกันตรงไหนอ่ะหนูก็อยากรู้เหมือนกันนะเออแล้วทำไมการเพิ่มของคุณเนี่ยเพิ่มได้จนมากมายจนผู้บริโภครับไม่ไหวอ่ะคนเลี้ยงเลี้ยงแทบเป็นแทบตายซื้อลูกหมูมาตัวสี่โลเนี่ยเลี้ยงจนกระทั่งร้อยสามสี่สิบโลอ่ะได้ขายโลละแค่หกสิบบาท
อืม ร้อย ถัวเฉลี่ยแล้วได้แปดร้อยตวง
คิดว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ที่จะแก้ถ้าเราคิดจะแก้จริงๆ ปัญหามันคือ มันเกิดจากการที่ เรารู้ปัญหาและไม่แก้ปัญหา คือประเทศไทยเรามีจุดอ่อนตรงนี้จริงๆปัญหาเนี่ยรู้ดีมากเลยแต่ไม่ยอมแก้ นะครับอันนี้เราต้องรู้ปัญหาตรงไหนต้องแก้ตรงนั้นวันนี้เนี่ย หลักมัน คืองี้เรื่องหมูเนี่ยผมก็สัมผัสหมูมาตอนผมอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหก ผมไปช่วยราชการอยู่ที่ทำเนียบสมัยคุณปรีดาพัฒนาบุตรเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกในรุ่นนายกคึกฤทธิ์ปราโมช ช่วงนั้นก็ต่อจากท่านสัญญาธรรมศักดิ์ ก็เป็นเรื่องที่ เสรีภาพ ในการร้องเรียนเนี่ยสูงมาก ช่วงนั้นก็มีแต่เรื่องมาร้องเรียนโดยเฉพาะเรื่องหมูเนี่ยโอ้โหผมงงมากเพราะผมก็ไม่รู้เรื่องมาก่อน อายุยี่สิบกว่าเองตอนนั้นกลับจากจบปริญญาโทมาจากอเมริกา ก็เจอเรื่อง พวกเขียงหมูก็มาร้อง คนบริโภคหมูก็มาร้องคนเลี้ยงหมูรายย่อยก็มาร้อง งงหมดเพราะว่าผมยังไม่รู้จักเรื่องรายใหญ่ วันนี้ถึงเห็นอะไรเรื่องรายใหญ่ชัดขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเคยเห็นพ่อผม รับเอาลูกหมูเนี่ย มาขุนมาเลี้ยง รับจาก ซี พี เนี่ย เมื่อก่อนสมัยอยู่บ้านนอกเนี่ยก็พอจะรู้เรื่องหมูบ้างแต่วันนี้มาฟังอาจารย์ ชวลิตพูดท่านปลอดประสบพูดเนี่ย มันจะเห็นภาพหมูครบวงจร อันนี้ดีมากนะครับผมคิดว่าถ้ารัฐบาลได้ฟังและเอาไปปฏิบัติเนี่ยคงแก้ไม่ยากจริงๆหลักมันคือ demand supply วันนี้ หมูเป็นโรค ไม่ได้แก้หมูตายโดยเฉพาะแม่หมูตายเพราะนั้นมันก็จะไม่มีหมูที่จะขุน เพื่อจะให้มันพอกับความต้องการของตลาดบริโภคในเมืองไทย ก็ ระบบ คืออุปสงค์อุปทาน นะครับก็คนความต้องการมีปกติ แต่ไอ้ supply หรือที่ อุปทานที่จะมีให้เนี่ย มันมันไม่พอ เพราะฉะนั้นก็ มีสองอย่างคือหนึ่ง ระยะสั้นก็คือ ต้องยอมนำเข้าหมู ระยะสั้น ระยะยาวก็คือ เอ่อ เร่งเอา เอ่อเร่ง เอาแม่พันธุ์หมูมา แล้วก็ให้รายเล็กรายรายเล็กรายกลางเนี่ย มาทำกันเป็นเรื่องเป็นราวมามาส่งเสริมเขาเป็นเรื่องเป็นราวลดต้นทุนแล้วก็ให้ไฟแนนซ์ให้เงินอุดหนุน ก็ปัญหาเรื่องของ ของเก่าที่ตายไปเท่าไหร่ยังไม่ได้ให้เขาก็ไปให้ซะ แล้วเขาต้องกู้เพิ่มเพื่อมาขุนลูกหมูใหม่ก็ให้เขาซะ นะครับมันก็จะได้เดินต่อไปได้ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าปัญหาเฉพาะหน้าอีกอันหนึ่งก็คือ การกักตุน เพราะว่ารู้ว่าหมูราคาดีขึ้นการกักตุนโดยระบบห้องเย็น นะครับซึ่งทราบว่ามีอยู่ สี่ห้า เจ้าที่เป็นห้องเย็นเก็บหมูได้ สามสี่ แสนกิโลเก็บได้เป็นหกเดือนขึ้นไปสบายมากเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้เนี่ย ก็น่าจะมีการ คุยกัน ขอให้ปล่อยของออกมา ในขณะที่เรารอนำเข้าแล้วก็รอเลี้ยงรุ่นใหม่ มันก็จะเป็นสามเฟส เฟสที่หนึ่งก็คือห้ามห้ามห้ามส่งออก นะครับแล้วก็ให้ห้องเย็นปล่อยหมูออกมา แล้วก็ เฟสต่อไปก็คือนำเข้า นะกว่านำเข้าของจะมาอะไรมันก็ใช้เวลาหน่อย แล้วก็อันที่สามก็คือ เอาแม่หมู มาให้รายเล็กรายย่อย แล้วก็ช่วยเหลือให้เขาพอใช้ และขณะเดียวกันก็ต้องลดต้นทุนก่อน โดยการที่ ภาษีอะไรไม่จำเป็นต้องออกไปก่อน อย่างเช่นเรื่องภาษีถั่วเหลืองเนี่ย ถ้าจะช่วยเหลือเกษตรกรในเมืองนี้ก็ช่วยซื้อเขา แล้วก็รับเอาของบราซิลที่นำเข้ามาเนี่ย ก็ลดภาษีเพื่อให้มันเพื่อลดต้นทุนในการผลิต เพื่อให้ตรงนี้ลง พอลงปุ๊บไก่มันก็ต้องลงตาม นะครับ วันนี้ก็ต้องขอเจ้าของฟาร์มไก่ สามสี่ เจ้าเนี่ย เอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งขึ้น อย่าซ้ำเติม เพราะตอนนี้รัฐบาลเอียงเต็มทีแล้วนะครับ ก็เอาเรื่องหมูก่อน แล้วก็เอาเรื่องไก่ตามมา นั้นผมคิดว่าน่าจะ รัฐบาลน่าจะนำไปจัดการแทนที่จะให้เงินไป หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านกระทรวงพาณิชย์ สดสดร้อนๆชนะประชาธิปไตยชนะเลือกตั้งมาเนี่ย เอาไป หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านไปซื้อไก่ถูก ไอ้ซื้อไก่แพงมาขายถูกเนี่ย มันมันไม่ช่วยอะไรหรอกครับ มันไม่ช่วยอะไรจริงๆ เพราะว่าการบริโภคมันมากกว่านั้นเยอะ การมาทำอย่างนี้มันมันช่วยความแข็งแกร่งของพรรคร่วมมากกว่าช่วยประชาชน
การยื่นญัตติทั่วไป เปิดอภิปราย แบบไม่ลงมตินะครับเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงและเสนอแนะปัญหาให้กับรัฐบาล ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านเรามีมติ สำคัญดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งครับ เรามีมติ ที่จะยื่นญัตติร่วมกัน นะครับทำเป็นญัตติ เสนอชื่อร่วมกันหนึ่งญัตตินะครับ แม้ว่าจะใช้เสียงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพียงหนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีอยู่เนี่ย แต่พรรคร่วมฝ่ายค้านเราเห็นว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องสำคัญนะครับเราเลยมีส่วนร่วมกันทุกพรรคนะครับทำญัตติเป็นญัตติเดียว ในนามพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วก็เข้าชื่อเสนอร่วมกัน ประเด็นที่สองครับ เนื้อหาสาระ ที่เป็นประเด็นที่จะสอบถามเป็นข้อเท็จจริงหรือ เป็นประเด็นที่จะเสนอแนะนะครับเป็นปัญหาที่จะเสนอแนะนั้น ที่ประชุมนะครับได้มีความเห็นร่วมกัน ขออนุญาตที่จะนำเสนอเป็นภาพกว้างนะครับ ประเด็นที่หนึ่งครับเป็นประเด็นเรื่องวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน ปัญหาความเป็นอยู่การดำรงชีวิตภาระ หนี้สิน ภาวะ สินค้าอุปโภคบริโภคแพงทั้งแผ่นดินอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองครับก็เป็นเรื่องของวิกฤตที่ยังคงค้างอยู่เกี่ยวกับโรคระบาด ทั้งโควิดที่เป็นโรคระบาดคน และที่สำคัญนะครับ มีโรคระบาดสัตว์ อหิวาแอฟริกาในสุกรหรือ เอ เอส เอฟ นะครับ African Swine Fever อันนี้เป็นประเด็นที่สองนะครับที่จะอยู่ในญัตติ ประเด็นที่สามครับเป็นประเด็น ภาวะวิกฤตทางด้านการเมือง การปฏิรูปการเมืองนะครับการกระจายอำนาจ นะครับความไม่เป็นธรรมในเรื่องของสิทธิทางการเมืองต่างๆก็จะเป็นประเด็นที่ ถูกกำหนดอยู่ในญัตตินะครับ ประเด็นที่สี่ครับเป็นประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวเนื่อง นะครับที่เป็น ปัญหาเป็นข้อเท็จจริงที่อยู่ ในปัจจุบันและกระทบกับการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชน เรื่องสิ่งแวดล้อมครับ เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน เรื่องเหมืองทองอัครา ที่คณะอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ จะออกคำชี้ขาดในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมปีสองพันหกสิบห้านี้นะครับ เรื่องผลกระทบที่ส่งถึงพี่น้อง ชาวประมงนะครับ เป็นปัญหาของพี่น้องชาวประมงทั้ง ประมงที่เป็นปัญหาอยู่กับ ไอ ยู ยู นะครับ ประมงที่เป็นปัญหากับการทำประมงน่านน้ำทะเลที่เพิ่งเปิดเผยข้อเท็จจริงขึ้นมา นี่ก็จะเป็นประเด็นที่ถูกบรรจุไว้ในญัตติส่วนประเด็นรายละเอียดนะครับ เราก็ให้สิทธิ์ของพรรคร่วมฝ่ายค้านเรา ได้เป็นผู้เสนอรายละเอียดในแต่ละประเด็นไป
ที่มาเปิดเผยเหรอพี่มาเปิดเผยวันนั้นเนื่องจากมีคำมีข่าวมี ข้ออะไรอ่ะชาวบ้านพูดกันว่าหมูแพงซื้อกินไม่ไหวนู่นนี่นั่นกันนะเป็นคำข่าวแรงๆอ่ะกระแสแรงๆว่าหมูแพงซื้อกินไม่ไหวแพงเกินอะไรเงี้ยหนูก็เลยเครียดหนูก็เลยเออ เขียงไม่เชือดคนไม่ซื้อกินหมูหนูเลี้ยงแล้วจะเอาไปไหนหนูเป็นคนผลิตใช่ไหมอ่ะอืมหนูก็เลยเหมือนกับเหมือนกับเกิดความกังวลความเครียดของตัวเองอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นข่าวไปโจมตีหรือไปอะไรกับใครกระทบใครไม่ใช่ พูดจากใจจริงเลยไม่ได้ตั้งใจจะให้ใครเดือดร้อนไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิงถึงใครเลย
พูดว่า
เนี่ยขอโทษไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีท่านอธิบดีปศุสัตว์นู่นน่ะ
เออพูด
ขอโทษขอโทษอย่างแรงเลยที่ทำให้เป็นข่าวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาขอโทษอีกทีนะขอโทษที
ขอโทษนายกรัฐมนตรีขอโทษท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์อ่ะขอโทษพวกหมอพวกผู้บริหารพวกปศุสัตว์จังหวัดอำเภอทั่วไปทุกคนน่ะที่หนูให้ข่าวคลาดเคลื่อนน่ะ หนูข่าวมันคือพูดไปอ่ะนั้นหนูไม่ได้ ไม่ได้อยากให้เป็นข่าวอ่ะหนูพูดแค่ระบายว่าเออถ้าเกิดภาวะตลาดมันอย่างนี้หนูก็แย่ประมาณนั้นน่ะ คือหมูหนูไม่ระบายออกแล้วหมูหมูหนูโตทุกวันทุกวันหนูจะเอาไปไหนอ่ะพี่เข้าใจหนูไหมอ่ะอืมนั่นแหละไม่ได้ไม่ได้
คือ คือห่วงใยคนอื่นมากกว่าตัวเราเอง
ไม่ได้ห่วงใยคนอื่นดิห่วงใยตัวเองว่าเลี้ยงแล้วจะเอาไปไหนหมูขาดทุนดิ
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นนะครับผู้ เลี้ยงหมูนะครับยืนยันว่าหมูราคาต้นทางอยู่ที่หกสิบบาทขายให้กับบริษัทเอกชนแต่ ปรากฏว่า นะครับมีการเอาไปจำหน่ายถึงราคากิโลกรัมละสองร้อยยี่สิบถึงสามร้อยบาทเลยทีเดียวผู้ค้าหมูก็โวยวาย นะครับว่าทำไมราคาหมูแพงผิดปกตินะบอกว่าไม่มีคนซื้อหมูตอนนี้หมูเธอเต็มเล้าเลยไม่มีคนมาซื้อบริษัทก็ไม่ยอมมาซื้อ ปล่อยให้ราคาหมูแพงอย่างเต็มรูปแบบ นะครับและที่สำคัญมีการเปิดโปงเริ่มเข้าสู่กระบวนการเปิดโปงว่าไปไปมามาเป็นเรื่องของบริษัทเอกชนฮะ ที่มีการกักตุน นะครับเนื้อหมูไว้กว่า สี่ถึงหก แสนบาทและที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับสิ่งที่น่าสนใจคือฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรออกมาเคลื่อนไหวโดยเฉพาะฝั่งเพื่อไทยนะครับจะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแบบไม่ลงมตินะครับโดยจะใช้เรื่องหมูมาเป็นประเด็นสำคัญในขณะที่ทักษิณก็โผล่มาอ้างว่ารู้วิธีการแก้ไขปัญหาของหมูแล้ว ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะครับเรื่องของสินค้าแพงโดยเฉพาะหมูแพง นะครับเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อเจตนาปั่นราคาสินค้านะครับเพื่อเล่นงานรัฐบาลในการ impeachment หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลโดย ไม่มีการลงมติ นะครับตอนนี้ทุกอย่างก็คงเห็นกระจ่างชัดขึ้นนะครับว่าไปไปมามาเรื่องของสินค้าแพงที่เริ่มต้นจากหมูตามมาด้วยไข่และตามมาด้วยไก่นั้นเกิดมาจากมีกลุ่มคนปั่นราคามาจากเจ้าของธุรกิจพ่อค้าคนกลาง นะครับที่จ้างให้มีการเลี้ยงหมูทำการปั่นราคานะครับเพื่อเล่นงานรัฐบาลเป็นเครื่องมือของพรรคการเมืองและนักการเมืองในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองย้ำอีกครั้งนะครับหลักนี้เคยใช้มาก่อนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเป็นวาทกรรมที่ชื่อว่าแพงทั้งแผ่นดินปรากฏว่าในปีในช่วงเวลาที่มีการขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรฮะตอนนั้นก็เรื่องของไข่ที่มีราคาแพงและสูงขึ้นพอคราวนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการนำกลยุทธ์เดียวกันมาใช้และใช้วาทกรรมเดียวกันที่ชื่อว่าแพงทั้งแผ่นดินโดยวาทกรรมนี้เป็นวาทกรรมนะครับย้อนรอยนะครับ ที่เรียกว่าแดงทั้งแผ่นดินของกลุ่มคนเสื้อแดงที่เผากรุงเทพมหานครและศาลากลางต่างๆนะครับคราวนี้ มีการจัดม็อบเข้าไปชุมนุมประท้วงม็อบไปไปมาๆนะฮะก็เป็นกลุ่มสามนิ้วมีผู้สมัครของพรรคการเมืองนะฮะเข้าไปนำประท้วงบุก นะครับไปสถานที่ต่างๆชูสามนิ้วเรียกร้องให้ลดราคาหมูแพงในขณะที่ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรก็มีการจะเปิดอภิปรายเรื่องสินค้าแพงนะครับสำหรับเรื่องหมู นะครับ หมูในประเทศไทยอ่ะนะครับมีประมาณ ยี่สิบ ล้านตัวและที่หายไปจากตลาดเนี่ยมีประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นหมายความว่าหมูไม่ขาดตลาดแต่ที่หมูขาดตลาดเพราะหมูที่ได้มาส่วนใหญ่ถูกเอาไปกักไว้ในห้องเย็น สี่ถึงหก แสนตันนะครับซึ่งสามารถกักได้ไว้ ไว้ได้นะฮะถึงประมาณ หก เดือนเลยทีเดียวซึ่งมีไม่กี่บริษัท สองสาม บริษัทเท่านั้นที่สามารถที่จะ นำหมูไปไว้ นะครับในห้องเย็นได้แล้วก็ต้องมีห้องเย็นที่เก็บกักนะฮะรักษาหมูไว้เป็นอย่างดี นั่นหมายความว่า เกมนี้เป็นเกมการเมืองอย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้ตั้งแต่แรกอธิบายหุ้นส่วนว่าเป็นเรื่องของการเมืองกลยุทธ์ทางการเมือง บังเอิญมันฟลุก ประชาชนออกมาเคลื่อนไหวนะตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลจะทำการแก้ไข และเขาทำไปแล้วนะ ก็คือห้ามส่งออกหมูและตอนนี้มีแนวโน้มที่จะนำเข้าหมูมากขึ้นนำเงินอุดหนุน นะครับแก้ไขปัญหาเรื่องของโรคระบาดนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านบาทแล้วก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับทำธงฟ้าจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทไปแล้วนะครับแต่ปัญหาหลักๆสินค้าที่พุ่งสูงขึ้น มาจากผู้ค้าฉวยโอกาสขึ้นราคานะฮะพาณิชย์ก็เข้าไปทำการตรวจสอบและทำการจับกุมบางรายค้าไข่สูงเกินราคาพอมีการตรวจสอบให้สอบถามว่าทำไมไข่แพงขึ้นใครขายคุณแพงปรากฏว่า เขาตอบไม่ได้นั่งร้องไห้อย่างเดียว สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของการเมืองนะครับเป็นจังหวะการเมืองเพื่อใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจและทำทีมาแสดงความคิดเห็นว่ารู้วิธีในการแก้ไขปัญหาหมูแพงสินค้าแพงเพื่อหวังให้พาเขากลับบ้านสิ่งเหล่านี้เรียกว่ากลยุทธ์ทางการเมืองการปกครอง การเมืองคือการแสวงหาอำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
พวกเราเรามาชุมนุมต่างคุมใจรักสมัครสมานล้วนมิตรจิตชื่นบานสรานเริงอยู่ทุกผู้ทุกนามอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรีทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใดถ้าประสงค์มีร่วมใจภักดีต่อพระจอมสยาม
พร้อมพรึบดังมือเดียวยามอยากเย็นเห็นง่ายบ่นายบ่ว่า อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรีทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ที่หนักก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระเดชบ่จางกะตะเวทีคุณพระกรุณา
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรีทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจากชูชาติชาติพระศาสนา
สยามรัฐจักวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเทือนแดนดิน
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรีทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี